สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเดินสำรวจย่านนัมบะ ตลาดคุโรมงสองย่านดังในโอซาก้าที่มาแล้วไม่ควรพลาด โดยผมได้เริ่มเดินออกมาจากสถานีนัมบะ ประตูทางออกที่ 11 จะเดินย่านนัมบะแล้วไปทะลุตลาดคุโรมง ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
和商店街的路口。这里有商店街的自行车。大阪市和商店街正在
<clears throat> <clears throat>
保持道路环境的这意味着，一旦发现在路边放置不响的摩托车，将会立即没收。在您购物时，如果您使用自行车，请务必将它停放在附近的自行车停放。
だからチップ10枚で。
เริ่มถนนเนี่ยแถวนี้ ที่ไหนวะ 全員業務のために有料の通路。
他想要到中间开。
我买两串，没有，他买两串。
ขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย